ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคกลาง เอ เอ็ม หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเฮิรตซ์ อาหารสมองของทุกเจน
ท่องเที่ยวแบบไม่ทำลายธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม คุณสามารถทำได้ นำแก้วน้ำดื่มและกล่องข้าวไปเอง เพื่อลดการใช้ขวด กล่องโฟม และแก้วพลาสติก ไม่นำของจากธรรมชาติกลับบ้าน เพราะสิ่งเหล่านี้จะสวยงามเมื่ออยู่กับแหล่งธรรมชาติ ไม่ขีดเขียนทำลายธรรมชาติ เก็บมาแค่รูปถ่ายและความทรงจำดีๆ เพียงแค่นี้คุณเองก็ช่วยได้ รักโลกร่วมพิทักษ์รักสิ่งแวดล้อม
ตอนนี้ปัญหาบุหรี่ไฟฟ้าเข้าถึงง่ายมาก และมีรูปแบบที่ดึงดูดใจเด็กๆโดยเฉพาะ
สารเสพติดเป็นภัยต่อชีวิต บุหรี่ไฟฟ้ามีสารพิษอันตรายต่อสมองที่กำลังพัฒนาของเด็กและเยาวชน
อนาคตประเทศชาติจะพัฒนาอย่างมีคุณภาพ ร่วมปกป้องเด็กและเยาวชนจากบุหรี่ไฟฟ้า
คนไทยไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า คนไทยไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า คนไทยไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า
สภาพดินฟ้าอากาศจะร้อนจะหนาว ฝนจะตก แดดจะออก รวมถึงสถานการณ์ภัยพิบัติต่างๆ เป็นเรื่องรอบตัวท่านผู้ฟัง สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคกลาง เอ เอ็ม หนึ่งสี่หกเจ็ด ขอพาท่านผู้ฟังเกาะติดสถานการณ์ภัยไปด้วยกัน กับรายการเท่าทันป้องกันภัย เพราะเรื่องภัยเป็นอะไรที่ใกล้ตัว
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเท่าทันป้องกันภัยค่ะ
สวัสดีค่ะ
โดยเริ่มต้นที่ สวท.เพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคเหนือ เอ เอ็ม ห้าร้อยสี่สิบเก้า กิโลเฮิรตซ์ จังหวัดลำปางเป็นสถานีแรกค่ะ
ค่ะ
และขอเชิญชวนให้ติดตามอีกทั้ง สาม ภูมิภาค สาม สถานี เพราะเรามีการเชื่อมสัญญาณทั้ง สี่ ภาคเข้าด้วยกันค่ะ
ค่ะ
วันนี้เรามาเจอกันในวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันนฤมลคงนวลและ
ณัฐวิภามั่นมาศค่ะ
ค่ะ รับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ และผู้ควบคุมเสียง Facebook Live โดยคุณปฐวัฒน์ สารแปงค่ะ
ค่ะ
มาพูดถึงคุณภาพอากาศฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า กันสักเล็กน้อยนะคะ
ค่ะ
เนื่องจากยังมีการพบค่าเกินมาตรฐานค่ะ ซึ่งวันนี้ทางภาคเหนือของเราค่ะ ตรวจวัดได้ สิบหก ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ
ค่ะ
อยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพในพื้นที่ แปด จังหวัดค่ะ ได้แก่จังหวัดเชียงราย จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดน่าน จังหวัดพะเยา จังหวัดลำพูน จังหวัดพะ จังหวัดลำปางค่ะ
ค่ะ
จังหวัดสุโขทัย และจังหวัดพิษณุโลกค่ะ และอยู่ในระดับมีผลกระทบต่อสุขภาพหรือว่าพื้นที่สีแดงค่ะ
ค่ะ
มีจำนวน
ค่ะ
สอง จังหวัดได้แก่จังหวัดเชียงราย และจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
ค่ะ
ส่วนในพื้นที่ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพสูงสุดค่ะ อยู่ในตำบลเวียงใต้ อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งตรวจวัดได้ หนึ่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ
ค่ะ
ก็ยังต้องคงเฝ้าระวังนะคะในเรื่องของสุขภาพค่ะ ลดระยะเวลาในการทำกิจกรรมกลางแจ้ง และใช้หน้ากากป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สำหรับพื้นที่ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพค่ะ
ค่ะ วันนี้เรามาเริ่มกันที่การเปิดจุดตรวจความพร้อมนะคะของรถโดยสารสาธารณะและผู้ขับรถนะคะในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ค่ะ
โดยทางด้านนายกฤษณะพินิจรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางได้เป็นประธานในพิธีเปิดจุดตรวจความพร้อมของรถโดยสารสาธารณะและผู้ขับรถในช่วงเทศกาลสงกรานต์จังหวัดของจังหวัดลำปางค่ะที่จุดตรวจอำเภอสบปราบจังหวัดลำปางโดยมีนายประทาวันจันทร์ขนส่งจังหวัดลำปางนะคะได้เป็นคนกล่าวรายงานค่ะทางด้านกรมขนกรมการขนส่งทางบกได้กำหนดให้มีการตั้งจุดตรวจความพร้อมของรถโดยสารสาธารณะและพนักงานขับรถในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ภายใต้โครงการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนของกรมการขนส่งทางบกค่ะเพื่อดำเนินการตรวจความพร้อมของรถโดยสารสาธารณะควบคู่กับการตรวจความพร้อมของพนักงานขับรถ
ค่ะ ค่ะ
โดยให้พนักงานขับรถนะคะลงมาจากรถรายงานตัวต่อผู้ตรวจการขนส่งณจุดตรวจเพื่อตรวจสอบใบอนุญาตขับรถตรวจสอบระยะเวลาในการขับรถทั้งฝั่งขาเข้าและฝั่งขาออกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ค่ะ
ในช่วงระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางด้านสำนักงานขนส่งจังหวัดลำปางก็ได้มีการจัดโครงการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช่นกัน
ค่ะ
โดยการจัดกิจกรรมนะคะตั้งจุดตรวจความพร้อมของรถโดยสารสาธารณะและพนักงานขับรถในช่วงของเทศกาลสงกรานต์เพื่อเป็นการป้องกันและลดความเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุทางถนนจากรถโดยสารสาธารณะและพนักงานขับรถด้วยค่ะ
ค่ะ
โดยได้มีการกำหนดจุดตรวจความพร้อมนะคะที่จุดตรวจอำเภอสบปราบถนนพหลโยธินช่วงหลักกิโลเมตรที่ หกห้าสี่ หกห้าห้า โดยบูรณาการร่วมกันนะคะกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นแขวงทางหลวงลำปางที่หนึ่งอำเภอสบปราบ
ค่ะ
สถานีตำรวจภูธรสบปราบสาธารณสุขอำเภอสบปราบโรงพยาบาลสบปราบและหน่วยงานท้องถิ่นในเขตของอำเภอสบปราบค่ะเพื่อจะได้มีการอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยนะคะสำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนในการเดินทางตลอดช่วงเทศกาลวันหยุดยาวนี้ค่ะ
ค่ะมาต่อกันที่จังหวัดแพร่ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ค่ะก็ได้มีการปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมในช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ค่ะ
โดยเน้นความปลอดภัยแล้วก็อำนวยความสะดวกประชาชนค่ะ
ค่ะ
โดยทางด้านนายสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ก็ได้เป็นประธานในพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมและป้องกันอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด เป็นการเสริมสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน
ค่ะ
โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ นายชัยสิทธิ์ชัยสำริดผลค่ะ รวมถึงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดแพร่ พร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจทหาร ป้องกันบรรเทาสาธารณภัย และมูลนิธิหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ เข้าร่วมกันอย่างพร้อมเพรียงในการปล่อยแถวครั้งนี้
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นมาตรการเชิงรุกของจังหวัดแพร่ค่ะ ในการกวาดล้างและป้องกันอาชญากรรมทุกประเภท รวมถึงสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน และนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลวันหยุดยาวสงกรานต์นี้ค่ะ โดยเฉพาะในการดูแลความสงบเรียบร้อยในพื้นที่สาธารณะ
ค่ะ
จุดท่องเที่ยว และจุดอำนวยความสะดวกด้านการจราจรค่ะ
ค่ะ
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ค่ะ ก็ได้มีการเน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่เข้มงวดในเรื่องของการจราจร โดยเฉพาะการรณรงค์ไม่ดื่มแล้วขับค่ะ พร้อมขอความร่วมมือจากประชาชน
ค่ะ
การใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังค่ะ เดินทางอย่างปลอดภัย สืบสานประเพณีไทยอย่างมีความรับผิดชอบ เคารพสิทธิ์ของผู้อื่น แล้วก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่รัฐด้วยค่ะ
ค่ะ ทางด้านจังหวัดพะเยานะคะ ก็ได้มีการสนองนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ดูแลป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุทางท้องถนน ช่วงของเทศกาลปีใหม่ในปีนี้นะคะเน้นเรื่องของการดื่มเหล้าให้เฝ้าบ้านค่ะ
ค่ะ
ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะคะ นายรัฐพล นาราดิศร
ค่ะ
นำคณะข้าราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมเปิดศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ค่ะ
ด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเน้นเรื่องของการดูแลประชาชนควบคุมคนเมาสุราไม่ให้ขับรถเพื่อลดอุบัติเหตุทางท้องถนนค่ะ
ค่ะ
จังหวัดพะเยาได้มีการกำหนดช่วงควบคุมเข้มนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการตั้งเป้าจะต้องเกิดอุบัติเหตุไม่เกิน สามสิบเจ็ด ครั้ง
ค่ะ
ผู้บาดเจ็บไม่เกิน สามสิบเจ็ด คน และผู้เสียชีวิตจะต้องไม่เกิน สอง คนค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเน้นย้ำด้วยนะคะ ดูแลให้ดูแลพื้นที่เสี่ยงทั้งรถ คน ทัศนวิสัย ถนน จะต้องมีความพร้อมรองรับผู้เดินทาง และควบคุมคนดื่มสุรา กินเหล้าให้เฝ้าบ้านนะคะ ทำแผนจัดจัดเจ้าหน้าที่ควบคุมในช่วงเข้มข้นนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ
ทางด้านตำรวจทั้ง สิบ สถานี จะมีการเร่งรัดกวดขันวินัยจราจร โดยเหตุจะเกิดในช่วงต้นๆเทศกาลก็คือช่วงวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสอง เมษายนในเป็นช่วงที่คนเดินทางกันด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีช่วงของคนเดินทางเข้าเมืองในขณะวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบห้า เมษายน ก็ส่วนใหญ่แล้วเนาะ หลายๆจังหวัดก็จะมีเรื่องของศิลปินคอนเสิร์ตต่างๆที่หลากหลาย
ค่ะ
ก็คาดการณ์นะคะว่านักท่องเที่ยวก็จะเพิ่มจากปีที่ผ่านมาโดย ได้มีการเพิ่มชุดกำลังตุตำรวจทหารอาสาสมัครวางกำลังเพิ่มค่ะตั้งจุดตรวจเพิ่มจุดสกัดคัดกรองยานพาหนะก่อนจะถึงบริเวณงานหนึ่งกิโลเมตร
ค่ะ ค่ะ
ตั้งจุดตรวจหัวและท้ายงานด้วยตรวจอาวุธอันตรายก่อนเข้างานทั้งยานพาหนะและคนโดยมอบหมายให้ทางด้านสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองพะเยาจัดทำแผนและแถลงแผนนะคะเรื่องของการวางจุดป้องกันระงับเหตุอันอาจจะเกิดขึ้นได้
ค่ะ
ทั้งนี้ได้มีการจัดเตรียมหน่วยแพทย์ฉุกเฉินทุกระดับค่ะหากพี่น้องประชาชนมีปัญหาด้านสุขภาพให้แจ้งที่สายด่วนหนึ่งหกหกเก้า มอบรองสาธารณสุขและโรงพยาบาลทุกแห่งเตรียมความพร้อมเรื่องของอุปกรณ์และเจ้าหน้าที่และก็มีการชี้แจงเรื่องของแนวปฏิบัติเพิ่มเติมให้เน้นตรวจผู้ขับขี่และเด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีที่ส่งตรวจจากอุบัติเหตุจะต้องตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ทุกรายค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ในด้านของขนส่งจังหวัดที่จังหวัดพะเยานะคะก็ได้มีการเตรียมความพร้อมเรื่องของพนักงานขับรถและขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเข้าตรวจยาเสพติดด้วยนะคะนอกจากนี้ยังมีประชาชนบางส่วนที่เข้าใจผิดว่ารถเก่าไม่ต้องทำประกันพรบ
ค่ะ
ครั้งนี้ยืนยันว่ารถเก่าทุกคันยังต้องทำประกันภัยประกันภัยอยู่นะคะพรบภาคบังคับอยู่โดยผู้ขับขี่สามารถทำพรบกับบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถทางออนไลน์ได้เมื่อทำแล้วก็จะได้มีการได้รับความคุ้มครองทางกฎหมายเมื่อเกิดอุบัติเหตุด้วยค่ะ
ค่ะ ทางด้านจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ก็ได้มีการพร้อมบริการประชาชน บูรณาการหน่วยงานในกิจกรรมอาชีวะขนส่ง อาสาช่วยประชาชนเทศกาลสงกรานต์ค่ะ โดยรองผู้ว่าราชการอุตร- อุตรดิตถ์ค่ะ ก็ได้เป็นประธานในพิธีเปิด โครงการบูรณาการตั้งจุดบริการอำนวยการสะดวก เพื่อความปลอดภัยในการเดินทางช่วงเทศกาล
ค่ะ
กิจกรรมอาชีวะขนส่ง อาสาช่วยประชาชนเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประกอบด้วยคณะครูเจ้าหน้าที่นักศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรมค่ะ โดยทางสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาค่ะ ร่วมกับกรมการขนส่งทางบกก็ได้มีการจัดตั้งจุดบริการ อำนวยความสะดวกเพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง ให้บริการตรวจสภาพรถของประชาชน
ค่ะ
จำนวน ยี่สิบ รายการฟรีค่ะ ระหว่างการเดินทางในช่วงเทศกาลที่จะมาถึงนี้ค่ะ
ค่ะ
รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับการที่ต้องพักคนพักรถตามถนนสายหลักและสายรองทั่วประเทศค่ะ
ค่ะ
ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายน ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะ ซึ่งวิทยาลัยเทคนิคอุตรดิตถ์ค่ะ ก็ได้มีการมอบหมายให้การดำเนินการโครงการบูรณาการจัดตั้งจุดบริการอำนวยความสะดวกเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ค่ะ
ค่ะ
โดยมีผู้ดำเนินการประกอบด้วยคณะผู้บริหารครูเจ้าหน้าที่นักเรียนนักศึกษาที่มีหน้าที่ในการสับเปลี่ยนหมุนเวียนการให้บริการในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ
โดยสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ร่วมกับกรมการขนส่งทางบก ได้ตระหนักถึงความปลอดภัยของทางการเดินทางแก่ประชาชนค่ะ ในการเดินทางช่วงเทศกาลสงกรานต์ในครั้งนี้ นับว่าเป็นประโยชน์ต่อสังคม และเป็นการปลูกฝังให้นักเรียนนักศึกษา มีจิตอาสาร่วมบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมด้วยค่ะ
ค่ะ นอกเหนือจากเรื่องของเทศกาลในช่วงนี้ที่ต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้รถใช้ถนนกันนะคะ ก็ยังมีเรื่องของยาเสพติดด้วย
ค่ะ
ทางด้านจังหวัดลำพูนค่ะ มีการปล่อยแถวการจู่โจมตรวจค้นกรณีพิเศษ ร่วมกับหน่วยงานภายนอกในรอบ หก เดือนหลัง สร้างความเชื่อมั่นและภาพลักษณ์ที่ดีต่อสังคมภายนอกค่ะ โดยทางด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนะคะ นายโยธินประสงค์ความดีได้เป็นประธานในการปล่อยแถว การจู่โจมตรวจค้นกรณีพิเศษ ร่วมกับหน่วยงานภายนอกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในรอบ หก เดือนหลังค่ะ
ค่ะ
โดยมีนายกำจรเดชอุดม ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดลำพูน เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจังหวัดลำพูน ตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน และเจ้าหน้าที่เรือนจำจังหวัดลำพูนเข้าร่วมปฏิบัติการค่ะผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดลำพูนนะคะ ได้มีการรายงานค่ะว่ากรมราชทัณฑ์ดำเนินโครงการตรวจค้นอย่างเข้มงวด ร่วมกับหน่วยงานภายนอกตามนโยบาย โดยบูรณาการแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดร่วมกัน
ค่ะ
ระหว่างหน่วยงานภายในจังหวัดค่ะ เพื่อความโปร่งใส สร้างภาพลักษณ์ที่ดี ป้องกันการลักลอบนำสิ่งของต้องห้าม ยาเสพติดหรือสิ่งผิดกฎหมายเข้าเรือนจำป้องกันการก่อเหตุร้ายและการแหกคุกหลบหนี รวมถึงการจัดระเบียบเรือนจำค่ะ ตามนโยบายของกระทรวงยุติธรรม เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและภาพลักษณ์ที่ดีต่อสังคมภายนอก ทางด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนะคะ มีการเน้นย้ำให้กับทางด้านเจ้าหน้าที่ ผู้ปฏิบัติงานมีความรอบคอบ และระมัดระวังในการปฏิบัติหน้าที่ โดยคำนึงประโยชน์นะคะ คำนึงถึงประโยชน์ของทางราชการเป็นสำคัญค่ะพร้อมทั้งกล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ตำรวจภูธร และเจ้าหน้าที่เรือนจำจังหวัดลำพูน ที่ได้มีการเสียสละเวลาร่วมปฏิบัติการตรวจค้นในครั้งนี้ด้วยความเสียสละค่ะ
ค่ะ
สำหรับผลการปฏิบัติงานจากการเข้าตรวจค้นบริเวณเรือนนอนและตู้เก็บของผู้ต้องขัง ก็ไม่พบสิ่งของต้องห้ามหรือว่าผิดกฎหมายแต่อย่างใดค่ะ
ค่ะ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ค่ะ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ ได้มีข้อห่วงใยค่ะ ในการขับขี่ปลอดภัยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ค่ะ
อย่างแรกค่ะ ก็ให้มีการตรวจสภาพร่างกายของผู้ขับขี่ค่ะ ควรจะมีความพร้อมอยู่เสมอ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ รวมไปถึงการตรวจสภาพรถก่อนออกเดินทาง ทั้งยาง เบรก แล้วก็หม้อน้ำ รวมถึงส่วนอื่นๆของภายในรถด้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ควรศึกษาวางแผนเส้นทางเพื่อให้ถึงที่หมายโดยปลอดภัยค่ะ
ค่ะ
และรวมถึงการดื่มไม่ขับค่ะ รวมถึงผู้โดยสารจะต้องไม่ดื่มแอลกอฮอล์บนรถโดยเด็ดขาด ถึงช้าหน่อยแต่ปลอดภัยไม่ขับรถเร็วเกินกำหนดค่ะ
ค่ะ
ใช้อุปกรณ์นิรภัยขณะขับขี่และโดยสาร รวมถึงการสวมหมวกกันน็อกและคาดเข็มขัดนิรภัยค่ะ
ค่ะ
ปฏิบัติตามกฎจราจรและตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ไม่เปิดเพลงเสียงดังหรือก่อความเดือดร้อนรำคาญในที่สาธารณะค่ะ หากง่วงนอนหรือเพลียก็ให้แวะพักนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายค่ะ มีน้ำใจให้เพื่อนร่วมทางบนท้องถนนด้วยค่ะ
ค่ะ ก็ช่วงนี้เนาะวันนี้ก็เป็นวันเดินทางของใครหลายๆคนนะคะ ทั้งกับภูมิลำเนาหรือว่าพาคนที่บ้านไปเที่ยวคนที่เรารักไปเที่ยวนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องของการใช้รถใช้ถนนค่ะ
ค่ะ
เน้นย้ำกันเป็นพิเศษเลย เพราะว่าช่วงวันนี้เนาะวันที่สิบเอ็ดเนี้ยรถค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
นะคะ รถค่อนข้างเยอะแล้วก็อาจจะรถติดด้วย เราก็อยากให้มีการปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วเหมือนที่ดีเจพี่เอ๋บอกเลยว่าเราต้องเขาเรียกเลยนะ อย่าหัวร้อนนะคะ ในการขับรถในช่วงนี้เนาะเราต้องเข้าใจกับช่วงแบบเทศกาลค่ะ
ค่ะ
เป็นเทศกาลสงกรานต์จะได้กลับบ้านถึงที่หมาย หรือว่าไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยจะได้ปลอดภัย แล้วก็มีความสุขกับคนในครอบครัวด้วยนะคะสำหรับวันนี้รายการเท่าทันป้องกันภัยต้องขอนำรายการจากลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วขอขอบคุณการอำนวยการผลิตรายการโดยคุณรพีพันธ์อุดขันจริงผอ.สวท.เพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคเหนือค่ะ ตอนนี้เราทั้งคู่ขอส่งต่อไปที่สวท.เพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ